สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ เกมครับพี่น้อง เกมคือป่วยนะป่วยเป็นโควิด ติดมาจาก เจ๊ปิ๋ว ติดมาจากเจ๊ปิ๋ว คือผมเองผมระวังตัวอยู่แล้วเพราะว่าไปข้างนอกจะไปที่ไหนผมจะไม่คลุกคลีกับคนทั่วไปจะนั่งห่างๆคุยกันเสียงดังๆ แต่รอบนี้ อาม่าเต็นเป็นก่อนครับอาม่าเป็นก่อน ไม่รู้ว่าไปเอามาจากใคร อาม่าก็ไม่ได้ออกบ้านไปไหนนะครับอาม่าอยู่แต่บ้าน ก็ยังงง ทำไมถึงรู้ว่าเป็นโควิดอาการนี้ผมเป็นมา2 รอบแล้ว นะโควิดผมเป็นมา2 รอบแล้วอาการมันเหมือนกันครับอาการมันเหมือนกันคือ ปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดแล้วก็ ไอ นะปวดเมื่อยเนื้อตัวแล้วก็ไอ แล้ว ตอนเนี้ยผมเดินไม่ค่อยไหวนะเดินไม่ค่อยไหวนี่ยังโชคดีนะ ยังโชคดีที่ชาญเข้ามา ชาญกลับมาเลี้ยงควายช่วย ถ้าชาญไม่มานี่ผมกับเจ๊ปิ๋วนี่แย่เลยนะต้องเดินปล่อยควายต้อง เก็บควายเจ๊ปิ๋วก็ยังไม่หายนะครับเจ๊ปิ๋วยังไม่หาย100% ถามว่าเจ๊ปิ๋ว ขี้เกียจกินยาครับเจ๊ปิ๋วขี้เกียจกินยาแต่ผมนี่ กินวันละ3 รอบเลยนะครับเช้า กลางวันเย็นนะครับเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ เจ๊ปิ๋วเอาสมุนไพรมาให้กิน ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันสมุนไพรยี่ห้ออะไร เดี๋ยวฮะ มันเป็นสมุนไพรจีนนะครับ นี่พี่น้องครับ น้ำจะเป็นสีแดงๆอย่างนี้จิบเอานะครับ มันมีความร้อนมันก็ทำให้คอเราชุ่มชื้นขึ้น ทำให้คอเราชุ่มนะครับ รอบที่3แล้วนะ <laughs> รอบที่3แล้วนะผมก็มาแจ้งข่าวพี่น้องว่า ระยะวัน2 วันนี้ถ้าเกิดยังไม่ค่อยยังชั่ว ผมก็ยังจะไม่มาไลฟ์สดนะครับถ้าอาการค่อยยังชั่วแล้ว ผมถึงจะมาพบพี่น้องนะครับเพราะว่าบางทีเสียงมัน แต่ตอนวันนี้เป็นเที่ยวนี้ผมไอน้อยเสียงเลยไม่หายนะเสียงเลยไม่หายเสียงก็แต่ว่าก็มีอู้อี้นิดหน่อยแต่ อ่านฤทธิ์ยาครับยาผมกินหลายอย่าง นี่ครับกินยาแก้อักเสบตัวนี้ด้วย นะฮะแล้วก็ ยาแก้ปวดกล้ามเนื้อ ยาแก้ไข้ลดปวดเนี่ยของกล้ามเนื้อยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ ยาแรงมากนะครับผมกินตัวนี้สามครั้งเลย พี่น้องเห็นไหมครับ ผมกินตัวนี้3 ครั้งเช้า กลางวันเย็นเขาให้กินแค่3 ถึง 5 วันติดต่อเกินนั้นไม่ได้นะครับตับจะพัง นะแต่ผมว่า3 วันผมก็หายแล้วล่ะเพราะว่าเป็นช่วง เป็นรอบที่แล้วผมก็3 วัน นะเป็นรอบที่แล้วผมก็3 วันเราพยายามไม่นอนครับไม่นอน แต่วันนี้นอนเยอะเลยครับแต่ ผมก็ยังฝืนนะตอนเย็นตอนอะไรมาเนี่ยผม ฝืนเดินดูโน่นดูนี่คุยกับเจ้าชาญบ้าง แนะงานให้เจ้าชาญบ้างก็ ต้องฝืน แต่มันก็จะล้มนะมันคล้ายๆมันข้อมันหมดแรงข้อเข่าหมดแรงแล้วกล้ามเนื้อมันเสียวเราต้องใช้ไม้เท้าเนี่ยครับ <laughs> ตอนนี้ต้องใช้ไม้ทันมากลับใช้ไม้เท้าคู่ชีพอีกแล้ว แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะพี่น้องนะไม่ต้องห่วงครับผม มีประสบการณ์แล้วเอาตัวรอดได้ นะผมมีประสบการณ์แล้วผมเอาตัวรอดได้เรื่องการกินยาเนี่ยผมก็ผ่านมา2 รอบแล้วรอบแรกก็จะกระวนกระวายนิดนึงกลัวโน่นกลัวนี่แต่ รอบที่2นี่ไม่กลัวแล้วครับ รอบที่2นี้ แต่รอบที่2นี่สบายนี่รอบ3นี่ยิ่งสบายใหญ่ลดยาลงมาอีกหลายตัวนะครับพี่น้องครับก็ฝากความคิดถึงพี่น้องนะครับผมเอง ก็เดี๋ยวถ้าร่างกายมันสดชื่นเมื่อไหร่ตอนนี้มันมึนครับมันมึนมันคิดอะไรไม่ออกนั่ง ชื่อคนผมยังจำไม่ได้เลยเมื่อกี้ผมนึกถึงลูกศิษย์คนหนึ่งอยู่ศรีสะเกษ นั่งนึกอยู่ตั้งนานนะครับนั่งนึกอยู่ตั้งนานจะหาเบอร์โทรเขา มันมึนสมองมันมึนมันมึนกับยาครับแล้วเรานอนมากมันก็ทำให้มึนตอนนี้จะบังคับตัวเองพรุ่งนี้จะนอนนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเดินบ้างนั่งไปทำงานบ้างอะไรเงี้ยครับ ครับก็ พี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวหายดีเมื่อไหร่จะออกมาไลฟ์สดให้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ